สะบายดิพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้หลังจากดำนาว่าซั่น ลูกฮวกของกบ และสิลองซ่อนเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด เอาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ? ดึงปลายมันออกว่า
ก็บ่ได้เอาอันดังซ่อนอันห่างๆเขามา ดังซ่อนโตสีขาวๆนะ เอานี่มึงก่อนเนาะ อวยขึ้นมึงก่อนเด้อ ฮะ? นี่ ออกนี่ก่อนนะ
ไปขึ้นวังไม้
ฮะ?
ขึ้นวังไม้
ขึ้นวังไม้พุ้น
โลด
โอ้ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว ได้แมงดา แมงดา แมงดา
โตลูกฮวก เอาโตลูกฮวก
เอาหัวมันออกก่อนเนาะ ขารถ
มันตอดได้
เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งนำกัน เบิ่งนำกัน ได้ยัง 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 เอาต้อมๆ เข้ามา ต้อมๆ เข้ามาพี่น้องเอ้ย นี่ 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 พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ป๊าดโธ่ มีแมงตับเต่า มีอันลูกฮวก มีกะปูน้อย มีเขียดน้อย หลายๆ ไฮ่ทุ่งนา บ้านนอกคอกนา อันนี้มันอาหารชั้นยอด
ถือเอาไปนำ
เลย 2 บาทเนาะ ฝนสิตกเว้ย
ตกแล้วมัน เอาแม่จอง แยง โขก โขกไปนำเลย แยงเต็ม
เอาแคม เอาแคม มันบ่ลงเลย เอาไปเลย แคม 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 บัด เขียดกบเป็นลงมา โอ้ย ต่อไม้ โอ้ย เจ้าน้อย เจ้าน้อยลูกละ เจ้าน้อย เจ้าน้อยพ่อพาเมือ โอ้ย ฝนตก ฝนฮ้องแล้ว สิเมือ สิเมือนะ เป็นใด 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 เป็นอันใด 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 เบิ่งอีก เบิ่งเด้อ บัดนี้นะ บัดที่สอง เอา พอแล้ว ฝนสิตกละ ได้พอกินละจ้า ได้พอกินแล้วจ้า นี่ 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 พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่ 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 พี่น้อง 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 เอา พอกินแล้วพอ